สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะ ต้นสัปดาห์สุดท้ายของปีกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลยมีค่ะสาระดีๆนะคะ
ครับ
ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งมากเกินไปน้อยเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็มีสถิตินะครับจากกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปสำรวจการออกกำลังกายของคนไทยผลสำรวจออกมาว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับออกกำลังกายค่อนไปทางน้อยถึงไม่ออกเลยนะครับก็เลยส่งผลทำให้คนไทยเนี่ยเสี่ยงป่วยด้วยโรคต่างๆมากขึ้นถึง3เท่าและที่สำคัญคือมีคนกลุ่มนี้ตีเป็นตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยนะครับหลายล้านคนทีเดียวคุณบี
ใช่ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่เนาะก็ต้องติดตามกันนะคะ
ครับ
โดยผลสำรวจนะคะ พฤติกรรมการเล่นกีฬา หรือว่าออกกำลังกายของคนไทยค่ะ อายุตั้งแต่ 11 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ที่มีประมาณ 57 ล้าน7แสนคนในปี 2554 โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ บอกว่าประชาชนส่วนใหญ่จำนวน 42 ล้าน6แสนคนเนี่ยนะคะ ไม่ออกกำลังกาย และมีผู้เล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายเพียง 15 ล้าน1แสนคน หรือว่าประมาณ 1 ใน 4 ของประชาชนทั้งหมดนะคะ ซึ่งลดลงกว่าการสำรวจในปี 2550 ที่มีผู้ออกกำลังกายถึง29%ค่ะ
และเขายังไปศึกษาถึงความสัมพันธ์ของการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายของผู้ป่วยด้วยนะครับพบว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยจะมีโอกาสป่วยมากกว่าผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำถึง3เท่าตัวชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับว่าการออกกำลังกายนั้นสามารถป้องกันการเจ็บป่วยได้ครับดังนั้นสำหรับใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยเนี่ยไม่นานร่างกายของเราเนี่ยแหละครับจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างขึ้นมาว่าถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วครับว่าแต่ว่ามีสัญญาณอะไรบ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็คือเมื่อน้ำหนักตัวของคุณขึ้นค่ะ มากกว่าที่ควรจะเป็นอาจจะเกิน 10 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะรวมถึงรอบเอวเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น
ครับ
แถมมีหน้าท้องยื่นออกมาด้วยนะคะ ต่อมาก็คือการที่รู้ตัวค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีอาการง่วงนอนในขณะทำงาน แต่พอถึงเวลาต้องนอนกลับนอนไม่หลับค่ะ รวมถึงรู้สึกอ่อนเพลียง่ายนะคะ เวลาเดินขึ้นตึกสูงๆสัก2ชั้นติดต่อกันโดยไม่ได้พักเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็รวมถึงจะเป็นคนขี้โมโห อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ มีความวิตกกังวล แล้วก็ไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลยนะคะ รวมถึงใครก็ตามที่สูบบุหรี่จัดหรือว่าดื่มสุราจัดด้วยค่ะ
สัญญาณต่อมาลองทำท่าต่อไปนี้กันดูนะครับคือการที่คุณนั้นไม่สามารถยืนตรงๆแล้วใช้มือเนี่ยนะครับก้มลงไปแตะปลายนิ้วกับพื้นได้หรือเวลานอนหงายแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถจะพยุงตัวให้ลุกขึ้นมานั่งเองได้แถมเวลานั่งตัวตรงแล้วก็เอาขาเนี่ยเหยียดตึงไปข้างหน้านะครับคุณจะไม่สามารถโน้มตัวใช้ปลายนิ้วของคุณเนี่ยไปแตะปลายเท้าได้ครับรวมถึงเมื่อคุณตรวจพบว่ามีไขมันหรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงความดันโลหิตสูงและหากไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อต่อหรือเข่าเนี่ยนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักตลอดเวลาหรือรู้สึกได้นะครับว่าข้อต่อของคุณเนี่ยยึดติดขัดจนเกินไปครับ
ค่ะ ข้อแรกๆเนี่ยก็ ดิฉันก็มีส่วนอยู่เหมือนกันนะคะแตะไม่ถึง
ที่จะทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
นะคะแต่ว่านอกจากนี้นะคะทางที่ปรึกษาด้านการออกกำลังกายค่ะยังระบุว่าการสับสนทางความคิดนะคะไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มทำอะไรก่อนหลังดีรวมถึงอาการเบื่อหน่ายสิ่งแวดล้อมรอบตัวไปหมดเหล่านี้ค่ะก็เป็นสัญญาณเตือนให้ออกกำลังกายได้แล้วเหมือนกันนะคะ
ก็สำหรับอันนี้เป็นเรื่องของคนที่ไม่เคยออกกำลังกายหรือออกกำลังกายน้อยมากนะครับมาดูเรื่องของคนที่บ้าออกกำลังกายจนทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายดูบึกบึนขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันมากเกินไปก็จะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเขาฮิตกล้ามปูกันอยู่ด้วยนะคะสำหรับหนุ่มๆเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลนะคะจากบทความออกกำลังนั้นดีดีนะคะแต่ว่าอย่ามากเกินไปซึ่งเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าเราออกกำลังกายมากเกินไปแล้วหรือเปล่านะคะและจะป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียตามมาโดยการออกกำลังกายมากไปค่ะนอกจากจะหมายถึงการออกกำลังกายที่มากเกินกว่าร่างกายจะรับได้แล้วเนี่ยนะคะยังรวมถึงความหนักในการออกกำลังกายแต่ละครั้งปริมาณการฝึกและก็ความถี่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดออกกำลังกายมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดอาการต่างๆได้เป็นสัปดาห์จนถึงเป็นเดือนเลยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยที่คุณบีบอกไปแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ช่วงเวลาพักระหว่างการออกกำลังกายแต่ละครั้งควรจะใช้เวลาประมาณ 24-48 ชั่วโมงก่อนจะออกกำลังกายในครั้งต่อไปหรือในวันต่อไปนะครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้กล้ามเนื้อที่ทำงานมาอย่างหนักเนี่ยได้พักฟื้นแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองและคุณจะได้พักผ่อนให้เพียงพอก่อนจะไปออกกำลังกายในครั้งต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดใช้เวลาพักผ่อนน้อยเกินไปก็จะส่งผลเสียครับทำให้กล้ามเนื้อรวมถึงระบบการทำงานต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้น้อยลงเนื่องจากกล้ามเนื้อได้พักผ่อนน้อยนั่นเองนะครับ
ค่ะซึ่งอาการนะคะที่เกิดกับร่างกายและจิตใจค่ะจากการออกกำลังกายมากเกินไปนะคะได้แก่อัตราการเต้นของหัวใจในขณะพักค่ะสูงขึ้นกว่าระดับปกตินะคะมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อรบกวนอยู่ตลอดเวลารู้สึกเหนื่อยและอ่อนล้าตลอดเวลานะคะแม้ในขณะพักอยู่เฉยๆแล้วก็จะมีอาการต่อมานั่นก็คือเสื่องซึมซึมเศร้าหดหู่นะคะกระสับกระส่ายหงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็กังวลโดยไม่ทราบสาเหตุรวมถึงการนอนไม่ค่อยจะหลับด้วยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดอะไรที่มันตึงไปหย่อนไปก็ไม่ดีนะครับก็ใครที่ออกกำลังกายมากเกินไปอาจจะมีอาการเรื่องของสัญญาณต่างๆที่ร่างกายแสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยเป็นไข้หรือแม้กระทั่งท้องเสียหรือว่ารับประทานอาหารได้น้อยลงด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของผู้หญิงต้องระวังเพราะว่ามันจะมีผลต่อการมีประจำเดือนด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงสาเหตุอื่นๆอย่างเช่นความเครียดการกินอาหารไม่เหมาะสมอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่ออกกำลังกายมาสักพักแต่ว่าไม่บรรลุเป้าหมายสักทีลองนำเรื่องวันนี้ไปพิจารณากันดูนะคะ
ใช่ครับ ครับ แต่ก็อย่าลืมออกกำลังกายกันเอาไว้ด้วยนะครับสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วย
ใช่แล้วค่ะ